ค่ะ สวัสดีนะคะ บุคลากรทุกท่าน ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพิริยานฤขัตพิชัย คณบดี และรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร พวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการที่มีมาตรฐานความปลอดภัย ตามมาตรฐานของสรพ ในการรับรองมาตรฐาน เอช เอ ซึ่งจุดเน้นของเราก็คือผลลัพธ์ที่เป็นเลิศ และเก้ามาตรฐานสำคัญที่จำเป็นทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและผลลัพธ์ในการรักษาที่เป็นเลิศ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเราจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ที่ได้มาตรฐานสากล เพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพที่ดี ในโอกาสนี้ดิฉันขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทุกท่าน เพื่อเข้ารับการประเมิน เอช เอ Re-Accredit ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ เราจะเดินไปด้วยกันในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ